สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ วันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA CAMRY ค่ะ เครื่อง 2.5 เบนซินสลับ HYBRID นะคะ คันนี้ปีจด 2014 ค่ะ มาด้วยสีขาวมุกค่ะ ให้ดูว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ นี่มีช็อคหน้ารถแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูว่าเข้าใหม่จริงๆเลย รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอัคนีแคปิตอลค่ะ มั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ แบบนี้เลยโลโก้ HYBRID นะคะ คันนี้ไม่แพ้ตัวใหม่เหมือนกันค่ะ ประหยัดน้ำมันเช่นกันในยุคน้ำมัน 40 บาทแบบนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยค่ะ ที่จับประตูแบบโครเมียมค่ะ ถึงจะปีจด 2014 ความหรูหราความสวย ดูดีเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะคะ แบบนี้เลยสัญลักษณ์เขา Camry Hybrid แบบนี้เลยค่ะ ไปดูส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะคะ ว่าเลขไมล์เท่าไหร่ค่ะ กับรถปีจด 2014 ค่ะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะคะ อยู่ที่ 155,377 กิโลเมตรค่ะ รถของเราเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะคะ ยินดีให้ดูประวัติการเข้าศูนย์เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบสีก้านนะคะ ยังไม่มีลอกนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง มีปุ่มรับสายวางสายได้เลย อันนี้สะดวกสบายค่ะ ขับรถมั่นใจปลอดภัยคุยโทรศัพท์ไม่ต้องยกหูเลยค่ะ ถึงจะเป็นรถปีจด 2014 เทคโนโลยีภายในเขา สวยเหมือนเดิม ฟังก์ชันดูดี ใช้งานได้จริง ไม่แพ้น้องใหม่ตัว Minor Change เลยค่ะ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ ยังไม่ใช่เกียร์ถุงนะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ กระจกนะคะ ปรับอัตโนมัตินี่เดี๋ยวเอ็มให้ดูนะคะ ตอนเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บนี่ อยู่ในระดับสายตาเราเลยค่ะ แบบนี้เลย อย่างเงี้ยค่ะ ตัดละ เสียงแบบนี้คือเครื่องยนต์เบนซินทำงานเนี่ยค่ะ ถ้าอะไรตัดขึ้น ไฮบริดจะขึ้นเลย EV เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ขับในเมืองประหยัดน้ำมันค่ะ บอกเลย ประหยัดจริงๆ เอ็มใช้นี่ประหยัดมากๆเลยค่ะ ยิ่งออกต่างจังหวัดนะคะ ไปเชียงใหม่ค่ะ ไม่ถึง 4,000 บอกเลย รับประกันเลย เอ็มใช้แล้วประหยัดจริงๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูที่วางมือแบบนี้เลยเบาะเป็นสีครีมค่ะ จากผู้ใช้งานจริงอย่างเอ็มเนี่ย การันตีเลยค่ะ ว่ารถ TOYOTA CAMRY HYBRID ใช้ดี ทน เร่งนี่ปูดปาดได้ดั่งใจเลยค่ะ กับเครื่อง 2.5 แบบนี้ค่ะ รถสวยๆ เลขไมล์150,000เท่านั้นค่ะ กับรถปีจด 2014 ค่ะ เดี๋ยวเรื่องราคาเอ็มจะลงในใต้คลิปนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ อยากให้ชมกันก่อนเลยค่ะ เรื่องราคาเดี๋ยวเอ็มใส่ใต้คอมเมนต์นะคะ รถของเราค่ะอยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะเยื้องๆบิ๊กซีบางพีค่ะ ถ้ามาไม่ถูก add ไลน์โทรสอบถามเอ็มได้เลยค่ะ หรือว่าพิมพ์ใน Google Map นะคะว่ารถดีเด็ดออโต้ค่ะขึ้นเลยค่ะ มาไม่ถูกโทรสอบถามได้เลยนะคะ เปิดตั้งเวลาตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นไม่ถึง3บาทเลยค่ะ หรือว่าผ่อนเลือกผ่อนได้ถึง84งวดเลยนะคะ หรือท่านใดอยากซื้อสดได้เลยค่ะ ซื้อสดเราไม่มีค่าดำเนินการนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนค่ะ หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ สลิปย้อนหลัง หรือว่าสลิปนะคะ ย้อนหลัง3เดือน statement ย้อนหลัง6เดือนค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนนะคะ อาชีพอิสระก็ซื้อได้ค่ะ มาดูส่วนของยางกันหน่อยค่ะ ยางค่ะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย ปี 2022 ค่ะ ดอกยางก็ลึกอยู่ค่ะ โอ้ใช้ได้เป็นอีกหมื่นโลเลยค่ะ ก็ สำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆค่ะ เวลามีรถใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไม่พลาดเลยนะคะ รถสวยๆดีๆ สภาพ นางฟ้าพร้อมใช้งานมาน้อยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ